GuSu Land ดินแดนแห่งความรัก
สวัสดีพี่น้องทุกคนนะคะที่กำลังติดตามรับชมเรื่องราวของอาเฉิงอยู่ในช่วงนี้ค่ะ GuSu Land ดินแดนแห่งความรักของเรานั่นเอง ก่อนอื่นเลยนะคะแวมก็ต้องขอโทษด้วยสำหรับการอัปเดตข่าวคราวที่ล่าช้าตกหล่นไปบ้าง เนื่องจากว่าในช่วงของปลายเดือนมีนาคม แล้วก็ต้นเดือนเมษายนเนี่ยแวมอยู่ในช่วงของการย้ายบ้าน แล้วก็ปรับปรุงห้องด้วยอะไรต่างๆนานาคือมันเยอะมากๆ มันยังไม่ลงตัว เรื่องราวของอาเฉิงที่มา fan meet ที่ไทยนะคะก็ไม่ได้อัปเดตเลยแวมก็ต้องขอโทษด้วยจริงๆนะคะและวันนี้ก็มีคลิปเรื่องราวของอาเฉิงกับบทสัมภาษณ์ดีๆนะคะจากสุดสัปดาห์ที่จะมาเล่าให้พี่น้องได้รับฟังกัน อาเฉิงยังคงความน่ารักอยู่เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ในส่วนของคอนเสิร์ต fan meet ครั้งแรกของอาเฉิงเนี่ยก็เป็นอะไรที่น่ารักมากๆ แน่นอนที่สุดนะคะอาเฉิงเลือกประเทศไทยของเรา และตอนนี้เนี่ยข่าวคราวออกมาว่าอาเฉิงกำลังแบบหลงภาษาไทยหนักมากๆกำลังหาภาษาไทย อาเฉิงเป็นคนที่พูดได้หลายภาษานะคะ โดยเฉพาะภาษาอังกฤษพูดได้แบบชัดเจนและ skill การใช้ภาษาอังกฤษของอาเฉิงนั้นดีเลิศจริงๆ อย่างที่เราเห็นใน vlog ของอาเฉิงนะคะ ทั้งร้องเพลงค่ะ ทั้งเล่าเรื่องราวต่างๆ เป็นนักแสดงที่มีความสามารถรอบด้านจริงๆ fan meet ของอาเฉิงได้มีขึ้นในช่วงวันที่ สอง เมษายนนะคะที่ผ่านมาค่ะ และแฟนๆนั้นก็ไปต้อนรับอาเฉิงแบบเยอะมากๆ อย่างที่เราเห็นกัน ตอนนี้อาเฉิงก็ทยอยปล่อย vlog นะคะที่เกี่ยวกับประเทศไทยของเราออกมาให้ได้รับชมกันนะคะทั้งท่องเที่ยว ทั้งในส่วนของ fan meet มันเป็นอะไรที่น่าประทับใจจริงๆ วันนี้ขอบคุณเรื่องราวนะคะบทสัมภาษณ์อาเฉิงจากสุดสัปดาห์ด้วยนะคะสำหรับเรื่องราวดีๆ เมื่อพูดถึงนักแสดงชายจีนนะรุ่นใหม่ที่น่าจับตามอง จะขาดชื่อของเขาไม่ได้เลยค่ะ อาเฉิงของเราหวังจั่วเฉิง เป็นคนที่ครบเครื่องทั้งหน้าตาความสามารถจากเด็กหนุ่มนะคะเมืองจิ๋วเจียงมณฑลเจียงซีสู่นักศึกษานะคะที่เรียนจบสาขาการแสดงละครเพลงจาก The Central Academy of Drama วิทยาลัยการละครกลางนั่นเองนะคะหนึ่งในสามวิทยาลัยการแสดงที่ดีที่สุดของจีน ตอนนี้นะคะหวังจั่วเฉิงของเราเนี่ยอาเฉิงนะคะกำลังอินกับภาษาไทยมากๆหลงรักภาษาไทยหนักมาก ผลงานการแสดงละครนะคะเรื่องแรกของหวังจั่วเฉิงที่ออกอากาศก็ถือว่าเป็นซีรีส์จีนที่เดบิวต์เข้าสู่การเป็นนักแสดงอย่างเต็มตัว ก็คือปรมาจารย์ลัทธิมารในช่วงปี สองพันสิบเก้า เป็นซีรีส์จีนในแนวย้อนยุคเทพเซียนนะคะอย่างที่เราทราบ มิตรภาพที่สร้างจากนิยายจีนชื่อดังของนักเขียนเจ้าของนามปากกาโม่เสียงถงซิ่ว ประสบความสำเร็จได้รับความสนใจจากแฟนๆทั่วโลกค่ะ หลังจากความสำเร็จจากซีรีส์จีนเรื่องนี้นะคะปรมาจารย์ลัทธิมารก็ทำให้หวังจั่วเฉิงผู้รับบทเจียงเฉิงเป็นที่รู้จัก เขายังร้องหนึ่งในเพลงประกอบซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะคะที่ชื่อว่า Parting และก็ได้มาจัด fan meet ที่ประเทศไทยร่วมกับเพื่อนนักแสดงในช่วงปี สองพันสิบเก้า fan meet ที่ประเทศไทยมากันแทบจะทุกท่านเลยทีเดียว เสี่ยวจ้าแน่นอนที่สุดนะคะหวังยี่ป๋อตอนนั้นก็เป็นบรรยากาศที่สนุกมากๆค่ะสำหรับที่ประเทศไทยของเราในช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน ปี สองพันสิบเก้า ต่อมานะคะหวังจั่วเฉิงก็ยังคงมีซีรีส์จีนออกมาให้แฟนๆได้ติดตามอย่างต่อเนื่องค่ะ ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์จีนเรื่องราชวงศ์ดาบในช่วงปี สองพันยี่สิบ ตำนานสองสตรีคู่แผ่นดินนะคะ ปี สองพันยี่สิบ ค่ะ Rebirth for You ปี สองพันยี่สิบเอ็ด Love Light the Galaxy นะคะ ดาราจากรักลำนำใจปี สองพันยี่สิบสอง ชงจือลิขิตหวนรักปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ และล่าสุดนอกจากผลงานใหม่ๆของอาเฉิงที่ปล่อยออกมาเรื่อยๆเนี่ยก็ยังกลับมาประเทศไทยอีกครั้ง เพื่อที่จะจัดงาน fan meeting นะคะ เดี่ยวเป็นครั้งแรก ก็คือเป็น meeting ที่แฟนๆนั้นเฝ้ารอคอย จริงๆก็จะจัดตั้งแต่หลายปีที่ผ่านมาแล้ว แต่ว่าเจอวิกฤตไวรัสโควิด สิบเก้า ซะก่อน แล้วงาน fan meet ที่มาเจอแฟนๆนะคะ คือหวังจั่วเฉิง First Fan Meeting in Bangkok จัดขึ้นในช่วงของวันที่ สอง เมษายนที่ผ่านมา ตอนนี้เราไปดูนะคะ บทสัมภาษณ์ของอาเฉิงที่ได้สัมภาษณ์กับสุดสัปดาห์กันบ้างค่ะ สำหรับเรื่องราวของชีวิตในช่วงเด็กนะคะ ตรงนี้เนี่ยอาเฉิงก็มีตอบคำถามมาด้วยค่ะว่าเขาเป็นเด็กสไตล์ไหน และคุณพ่อคุณแม่นั้นเลี้ยงดูสไตล์ไหน ตอนเด็กๆผมเป็นเด็กที่ดีนะครับ เชื่อฟังพ่อแม่ เป็นลูกที่เชื่อฟังพ่อแม่มากจริงๆครับ แล้วพ่อแม่ของผมก็ให้อิสระกับผมมากๆ ยอมรับในสิ่งที่ผมเลือกทุกอย่าง ไม่ว่าผมจะเลือกเส้นทางไหน เรียนคณะอะไร ชอบวิชาอะไร พ่อแม่จะสนับสนุนผมในทุกๆด้านครับ และยอมรับในสิ่งที่ผมเลือก คุณคิดว่าตัวตนของคุณนั้นเป็นคนแบบไหน อาเฉิงบอกว่าตัวตนของผมตอนนี้ผมก็ถือว่าเป็นนักแสดงคนหนึ่งและยังคงเป็นนักแสดงที่ค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆครับ ก็เลยอยากจะเป็นนักแสดงที่ประสบความสำเร็จในทุกอย่าง อยากพัฒนาให้ดีขึ้นกว่านี้อีกหน่อย ตัวของผมเองที่จริงแล้วก็เป็นคนที่แบบเซนซิทีฟ บางทีก็ขาดความมั่นใจบ้าง และตอนนี้หวังว่าจะสามารถพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นกว่านี้ครับ และในอนาคตนั้นจะเป็นคนที่สามารถเลือกบทด้วยตัวเองได้ แทนที่จะเป็นคนอื่นที่เลือกมาให้ผม ในส่วนของจุดเริ่มต้นการเป็นนักแสดงค่ะ อาเฉิงก็เล่าด้วยนะคะว่าจุดเริ่มต้นการเป็นนักแสดงของผมนั้น ที่จริงความโชคดีของผมคือจุดเริ่มต้นของการเป็นนักแสดงของผมเริ่มต้นได้ดีครับ ตอนผมเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยก็ได้รับบทร่วมแสดงในเรื่องปรมาจารย์ลัทธิมาร รับบทบาทเป็นตัวละครที่ชื่อว่าเจียงเฉิง และทุกคนก็ได้รู้จักผม ชอบผมผ่านตัวละครตัวนี้ ซึ่งละครเรื่องนี้ได้รับการสนับสนุนอย่างดีจากแฟนๆครับ แวมไม่อยากจะเชื่อเลยนะคะว่านี่เป็นการแสดงละครครั้งแรกของอาเฉิงค่ะ เพราะว่าทำได้ดีมากจริงๆสำหรับบทบาทของเจียงเฉิงนะคะในซีรีส์ปรมาจารย์ลัทธิมารเฉินชิงลิ่ง คืออาเฉิงถ่ายทอดออกมาได้ไม่มีที่ติ เหมือนกับคนที่แสดงละครมามากกว่า ยี่สิบถึงสามสิบ เรื่อง ตีบทแตกกระจุยจริงๆนะคะ นี่คือซีรีส์เรื่องแรกทำได้ดีและยอดเยี่ยมมาก และจริงๆตอนเด็กๆคุณมีฝันอยากจะเป็นนักแสดงไหม หรือว่ามีความฝันในวัยเด็กเนี่ยคืออะไร อาเฉิงตอบว่าตั้งแต่เด็กๆผมมีความฝันที่จะเป็นนักร้องครับ เพราะว่าผมชอบร้องเพลงมาก ช่วงมัธยมผมได้สอบเข้าสาขาดนตรีที่ปักกิ่ง ตลอดมาผมก็อยากจะเป็นนักร้อง หรือว่าเป็นนักร้องบนเวที หรือว่าเป็นครูสอนร้องเพลงอะไรแบบนี้ครับ แต่ว่าพอได้เข้ามหาวิทยาลัยก็ได้มาซึมซับเรื่องของการแสดง รู้ตัวอีกทีก็เข้ามาอยู่ในสายงานนี้ และกลายมาเป็นนักแสดงครับ แต่ตัวผมก็เป็นคนที่ชอบการแสดงอยู่แล้วด้วย ปรมาจารย์ลัทธิมารได้รับการตอบรับจากแฟนๆทั่วโลกเนี่ยมากมาย เคยคิดไหมว่ามันจะแบบพีคและดังมากขนาดนี้ ตอนนั้นผมก็ไม่คิดว่าละครจะดังมากขนาดนี้ครับ ผมดีใจมากๆ แล้วก็เซอร์ไพรส์มากๆเลยครับที่ทุกคนนั้นชอบ แล้วก็เรื่องนี้เปลี่ยนชีวิตคุณยังไงบ้าง เปลี่ยนชีวิตมากครับ มีคนรู้จักผมเยอะมาก แล้วก็มีแฟนๆที่ชื่นชอบผมด้วย จากนั้นก็มีคนพูดถึงผมในด้านบวกเยอะขึ้น และก็หน้าที่การงานก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะมากครับ มีบทบาทไหนที่อยากจะลองเล่นเป็นพิเศษไหม อาเฉิงก็บอกนะคะว่าอยากลองเล่นบทโจ๊กเกอร์ครับ บทตัวร้าย ตัวร้ายที่แบบโรคจิตนิดนึง แล้วก็มีความเป็นผู้ร้ายนิดนึงครับ บทโรคจิตนะคะ บทตัวร้าย บทอารมณ์ประมาณนี้นะคะ เป็นอะไรที่นักแสดงหลายๆท่านเนี่ยใฝ่ฝันอยากที่จะแสดงจริงๆ ก็คือมันเล่นยากนั่นเองนะคะ เป็นบทที่ท้าทาย และบทไหนที่เคยเล่นมาแล้วมีความใกล้เคียงกับตัวคุณมากที่สุด ผมคิดว่าบทองค์ชายจากเรื่อง Love Like the Galaxy ครับ คล้ายกับผมมาก เป็นคนมีมารยาทถ่อมตัวมีความซื่อสัตย์จริงใจ เหมือนกับผมมากๆ แล้วก็พวกเรามีความลังเลไม่กล้าตัดสินใจเหมือนกันครับ ใช่ครับ เหมือนผมมากๆ จริงๆในทุกตัวละครมีจุดที่เหมือนผมอยู่นิดๆหน่อยๆ แต่ว่าตัวละครองค์รัชทายาทนี่แบบใกล้เคียงกับผมที่สุดแล้ว แหมอาเฉิงนี่เป็นคนดีจริงๆนะคะ ดุจดังเจ้าชายองค์รัชทายาท บทไหนที่เล่นแล้วรู้สึกว่ายากที่สุด ตัวละครที่คิดว่าท้าทายที่สุดคือหวังเย่ ที่เพิ่ง on air ไปครับ สำหรับผมเป็นบทที่ท้าทายมากๆ เพราะที่ผ่านมาไม่เคยได้รับบทแบบนี้มาก่อน ครั้งแรกที่ได้แสดงบทหวังเย่ รู้สึกว่ามีความท้าทายมากจริงๆ เพราะว่าตัวละครตัวนี้มีทั้งความร้าย บวกกับความดุดันและความมีเสน่ห์ครับ หวังเย่นะคะก็เป็นตัวละครจากซีรีส์เรื่อง The Journey of ชงจือนั่นเองนะคะ หรือว่าชงจือลิขิตควรรัก คุณมีนักแสดงคนไหนที่ชื่นชอบและอยากจะร่วมงานด้วยสักครั้งไหม อาเฉิงชอบคุณถังเว่ยค่ะมากๆ เป็นนักแสดงหญิงที่ชื่นชอบมากที่สุด ถ้ามีโอกาสได้ร่วมงานก็จะรู้สึกว่าชีวิตนี่แบบ complete มากๆ มีงานในวงการบันเทิงที่ยังไม่ได้ทำและอยากจะลองทำไหม ผมเคยเป็นนักแสดงแล้วก็นักแสดงละครเวที แล้วก็เอ๊ะผมยังไม่เคยเป็นไอดอลเลยนี่นา น่าสนใจครับ ถ้ามีโอกาสผมก็อยากจะลองสักครั้งครับ ตลอดระยะเวลาที่ทำงานในวงการบันเทิงได้เรียนรู้อะไรบ้าง ผมได้เรียนรู้หลายอย่างมากๆครับ รู้สึกว่าความสามารถในการรับมือกับแรงกดดันนั้นก็ดีมากขึ้น รู้สึกมั่นคงขึ้น มั่นใจในตัวเองจากเมื่อก่อนเนี่ยมากขึ้นด้วย ความสุขของอาชีพนักแสดงสำหรับคุณคืออะไร ผมคิดว่าความสุขของอาชีพนักแสดงคือการได้แสดงในผลงานที่ดีๆ แล้วก็ผลงานนั้นได้รับการยอมรับ ผมว่านี่ก็เป็นสิ่งที่มีความสุขมากที่สุดครับ เป้าหมายที่วางไว้ในตอนนี้ของคุณหวังจั๋วเฉิงนั้นเป็นยังไงบ้าง เป้าหมายของผมในตอนนี้ก็คือการได้แสดงในบทบาทใหม่ๆ และได้แสดงในผลงานดีๆมากขึ้นเรื่อยๆครับ นี่เป็นหนึ่งในเป้าหมายของผมในตอนนี้ ถ้าให้คุณวังโจเฉิงมองตัวเองในอีก สามสิบ ปีข้างหน้า คุณจะมองตัวเองว่ายังไง โจเฉิงบอกว่าอีก สามสิบ ปีข้างหน้าผมจะอายุ ห้าสิบเจ็ด ปี ก็คงจะมีความสุขมากๆแล้วครับ ผมหวังว่าตอนนั้นจะมีชีวิตที่มีความสุขมากๆ แล้วก็สุขภาพแข็งแรงครับ ปกติเวลาไม่มีตารางงานเนี่ยจะชอบทำอะไร ในช่วงว่างนะคะ วังโจเฉิงบอกว่าผมเป็นคนที่ชอบอยู่บ้านครับ ถ้าไม่มีงานก็จะอยู่บ้าน เพราะว่าที่บ้านผมมีสัตว์เลี้ยงเยอะมาก แล้วก็ชอบที่จะใช้เวลาอยู่กับสัตว์เลี้ยง แล้วก็อยู่กับคุณแม่ครับ แต่ถ้าเกิดมีช่วงวันหยุดหลายวันก็จะชอบไปเที่ยวกับเพื่อนๆหรือว่าพาครอบครัวไปด้วย และตอนนี้ที่บ้านผมก็เลี้ยงแมวตัวหนึ่งนะคะ ชื่อว่าต้านทา เป็นแมวที่ขาสั้นๆ และก็มีน้องหมาตัวหนึ่งที่ผมเก็บมาตอนไปถ่ายละครที่เหิงเตี้ยน ชื่อว่าอูเย่ ทั้งสองตัวก็เป็นสัตว์เลี้ยงของผมครับ อย่างที่เราเห็นนะคะแบบน่ารักมากๆ ต้านทานะคะ แล้วก็อูเย่ อาเฉิงก็จะอัพลงเวยป๋ออยู่บ่อยๆนะให้เราได้เห็นกัน อยากรู้ช่วงนี้คุณหวังโจเฉิงมีอะไรที่กำลังอินเป็นพิเศษไหม ช่วงนี้ผมไม่ค่อยมีอะไรที่อินมากๆครับ แต่พอมาถึงกรุงเทพผมก็ให้เพื่อนๆหลายคนที่สอนภาษาไทยผม ผมก็เลยอินกับการเรียนภาษาไทยมากๆครับ อยากพูดได้ครับ อาเฉิงก็ได้โชว์ skill พูดภาษาไทยด้วยนะคะ เช่นผมรักคุณ น่ารัก แล้วก็ห้องน้ำอยู่ที่ไหน พี่ห้องน้ำอยู่ที่ไหน แบบนี้ถูกไหมครับ ขอบคุณครับ น่ารักมากเลยนะคะอาเฉิงสมมติว่าต้องเป็นไกด์นำเที่ยวพาแฟนคลับไปเที่ยวเมืองจีนเนี่ยอยากจะแนะนำสามสถานที่ท่องเที่ยวที่ไหนที่น่าไป อาเฉิงตอบเลยนะคะว่าที่แรกบ้านเกิดของผมเองที่เมืองจิ๋วเจียงมณฑลเจียงซี ที่นั่นมีภูเขาที่ดังมากๆ ชื่อว่าภูเขาหลูซาน ผมจะพาไปปีนเขาที่นั่นนะครับ ไปถ่ายรูปสวยๆไปด้วยกัน แล้วก็อยากจะพาไปยุนนาน ที่นั่นสวยมากครับ อยากจะพาไปภูเขาที่มีหิมะ แล้วก็ไปกินอะไรอร่อยๆด้วยกัน และอยากจะพาทุกคนไปที่เฉิงตูครับหรือว่าฉงชิ่ง ที่นั่นอาหารอร่อยมากๆ มีหม้อไฟเยอะมากแล้วก็เผ็ดมากๆด้วยครับ แหม ฉงชิ่งนี่ต้องรวมเซียวจ้างเข้าไปด้วยนะคะ จะได้เป็นไกด์ช่วยกัน เพราะว่าเป็นบ้านเกิดของเซียวจ้างนั่นเอง ได้กลับมาเมืองไทยอีกครั้งนี้คุณหวังโจเฉิงชอบกินอะไรเป็นพิเศษและชอบไปเที่ยวที่ไหนในประเทศไทย ผมชอบกินอาหารไทยมากๆเลยครับ อาหารไทยเป็นหนึ่งในอาหารที่อร่อยที่สุดเลยก็ว่าได้ ผมชอบกินต้มยำกุ้งมาก ปูผัดผงกะหรี่ แล้วก็อาหารทะเล แล้วก็ทอดมันกุ้งด้วยส่วนสถานที่ท่องเที่ยวผมชอบไปเที่ยวเกาะมากๆ ดังนั้นพวกเกาะภูเก็ตสมุยเกาะหลีเป๊ะ เป็นจุดหมายท่องเที่ยวในใจผมเลยครับ รอบนี้ดีใจมากๆ ก็เลยถือโอกาสไปเที่ยวภูเก็ตอีกรอบด้วยครับ ขนาดเราเป็นคนไทยนะคะ คนไทยอย่างแวมเนี่ยอยากจะไปเกาะหลีเป๊ะมากๆนะคะ ยังไม่มีโอกาสได้ไป พออาเฉิงพูดถึงเกาะหลีเป๊ะนะคะ ขนลุกขึ้นมาเลยทันที และการมาไทยรอบนี้คุณก็ได้มี fan meeting เดี่ยวในเมืองไทยด้วย ครั้งนี้เป็นยังไงบ้าง ครั้งนี้ก็เป็นอีกครั้งที่ได้มากรุงเทพนะครับ แล้วก็ได้จัด fan meeting เป็นครั้งที่สองสำหรับผมมันมีความหมายมากๆเลย เพราะว่าเป็น fan meeting ที่ห่างไปนานถึง สาม ปี เป็นเพราะสถานการณ์วิกฤตโควิด สิบเก้า ทำให้ไม่ได้เจอทุกคน และขอบคุณทุกคนที่ยังรอคอยผมอยู่ ดังนั้นครั้งนี้ก็จะมีโชว์พิเศษทุกคนได้ชมแน่นอน จะทำให้ทุกคนประทับใจและไม่มีวันลืมงาน meeting ครั้งนี้ครับ สุดท้ายนี้อยากจะบอกอะไรกับแฟนๆที่รักและคอยสนับสนุนคุณมาตลอด อาเฉิงบอกว่าแฟนๆทุกคนนะครับ ผมขอบคุณจริงๆที่คอยสนับสนุนอยู่เคียงข้างผมมาตลอด และขอบคุณแฟนๆชาวไทยที่รอคอยผมกลับมาจาก fan meeting ในรอบนี้ และหวังว่าในอนาคตพวกเราจะอยู่เคียงข้างกันแบบนี้ไปตลอด ผมจะตั้งใจทำผลงานดีๆ ออกมาให้มากขึ้น และจะไม่ทำให้แฟนๆนั้นผิดหวัง สุดท้ายก็หวังว่าทุกคนจะรักษาสุขภาพใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณบทสัมภาษณ์ของอาเฉิงด้วยค่ะจากสุดสัปดาห์นะคะ อาเฉิงก็ยังคงเป็นคนน่ารักมากๆเหมือนเดิม สำหรับน้องเล็กจากบ้านบัวนั่นเอง ปรมาจารย์ลัทธิมาร ขอบคุณพี่น้องทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ค่ะเรื่องราวของอาเฉิงนะคะยังคงความน่ารักเหมือนเดิม เราก็เป็นกำลังใจให้กับอาเฉิงด้วยนะคะ และหวังว่าแฟนมีตครั้งต่อไปเนี่ย แวมจะได้ไปดูอาเฉิง ขอให้อาเฉิงดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ Fighting และวันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ และขอพระเจ้าอวยพรสวัสดีค่ะ